สวัสดีครับผมพี่น้องมื้อนี้บ่าววุฒิออกมา ไฮ่มานายามมื้อแลงครับผมพี่น้องสวัสดียามเย็นยามแลงครับ เลิกงานมื้อนี้บ่าววุฒิก็เลยออกมาส่องเบิ่งข้าวครับ หน้าไฮ่นี่นะ แตกต่างจากหน้าคนอื่นที่อยู่ใกล้ๆกันเด้อครับผมพี่น้องอันนี้ เพราะว่า หน้าไฮ่นี่ของผมพ่น น้ำหมักขี้หมูครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีจักดีเลยจักสอบเลยครับผมพี่น้องเอ้ย อันนี้ใส่น้ำหมักขี้หมูเอามาพ่นครับพี่น้องเอ้ย ข้าวเขียวงามคือพี่น้องเห็นนี่แหละครับผมพี่น้องเนี่ย เบิ่งไฮ่อื่นเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ่งนี่ครับเบิ่งไฮ่อื่นนะ เบิ่งไฮ่อื่นระหว่าง หน้าเขาเจ้าติดกันนี่ แตกต่างกันจำได้ครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อนี่ครับอันนี้คือหน้าวานครับตัวนี้ หน้าวางระหว่างต่อแดนกันครับพี่น้องเอ้ย อันนี้ทดสอบเบิ่งได้ยิน เพิ่นเว้าครับก็เลยเอามาทดลองเบิ่งนี่อันนี้ก็คือน้ำหมักขี้หมูครับเอามาพ่นใส่ข้าว อันนี้เป็นหน้าดำครับผมพี่น้องเอ้ยหน้าดำอันนี้ ที่แตกต่างจากไฮ่อื่นๆเลยครับพี่น้องเอ้ยสังเกตเบิ่งเด้อครับนี่ ไฮ่ตรงข้ามกันนะไฮ่นั่นก็ หน้าวานครับพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่เขียวบ่งาม เพราะว่าบ่ได้พ่น น้ำหมักขี้หมูครับอันนี้ทดสอบเบิ่งครับพี่น้องเอ้ยคือมันได้ผลอีหลีครับพี่น้อง สามารถหมักเอาขี้หมู มาเฮ็ดปุ๋ยชีวภาพพ่นทางใบได้ครับผมพี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้เป็นสูตรเคล็ดลับ เล็กๆน้อยๆ เอามาผ่ากันครับพี่น้องเอ้ยที่บ่าววุฒิ ทดลองเบิ่งในหน้าแปลงนาเจ้าของครับพี่น้องเอ้ย นี่ก็มีหมู่มาเบิ่งนำครับนี่ เพิ่นบ่เชื่อเพิ่นก็เลยมาเบิ่งนำครับเนี่ย น้ำหมักขี้หมูครับพี่น้องเอ้ยมาพ่นข้าวครับ ข้าวก็งามๆครับพี่น้องเอ้ย มันสิแตกต่างกันระหว่างเฮาใส่ปุ๋ยเคมีครับ หมักน้ำหมักขี้หมูครับ ความแตกต่างกันเราเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ระหว่างไฮ่นี่ กับไฮ่นี่ของ นาเขาเจ้าครับ มันลดต่างกันครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเลยครับเนี่ย ความงามความสวย แตกต่างกันครับพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นนาบ่าววุฒิครับแต่ว่าทดลองเบิ่งเป็นนาสองไฮ่นี่แหละครับไฮ่น้อยๆยาวๆเนี่ย อันนี้หมู่พวกเพิ่นก็มาถ่ายเอา เพิ่นมาเบิ่งครับพี่น้องเอ้ยว่าน้ำหมักขี้หมูมันใส่ได้ผลอีหลีบ่ได้อีหลีครับพี่น้องเอ้ย พ่นปุ๋ยแทนปุ๋ยได้เลยครับพี่น้องเอ้ยน้ำหมักขี้หมูนี่ บ่ว่าสิพ่นต้นมะม่วงต้นหยังก็ช่างพี่น้องเอ้ย พ่นมัน ก็มันงามครับพี่น้องเอ้ย อันนี้ทดลองทดสอบด้วย บ่าววุฒิเองครับอันนี้ ข้าวสิเขียวงามอยู่ตลอดครับพี่น้อง การพ่นเด้อพี่น้องบอกวิธีเด้อครับที่สูตรบ่าววุฒิที่เคยเฮ็ด คือบ่าววุฒิที่พ่น อาทิตย์ละครั้งครับพี่น้องเอ้ย บ่าววุฒิจะพ่นช่วงเช้าๆช่วง6 โมงเช้าครับหรือว่าตี 5มาฮอด7 โมงครับพี่น้องเอ้ย ข้าวงามดีพี่น้องเอ้ยบ่าววุฒิก็บ่เคยพ่น น้ำหมักขี้หมูจักเทื่อ มันสิแตกต่างกันเลยพี่น้องเอ้ยระหว่างทุ่งนาใกล้ๆกัน อันนี้คือนาดำครับผมพี่น้องเอ้ย เป็นนาดำเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ เขียวงามครับพี่น้องเอ้ย แตกก็ดีครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่เบิ่งครับ แตกก็ดีกันยังนี่ครับพี่น้องเอ้ย ข้าวบ่เหลืองครับข้าวเขียวขจีตลอดครับ ความแตกต่างกันระหว่างไร่ใกล้ๆนี่ มันจะแตกต่างกัน หลายครับพี่น้องเอ้ยนี่ ความแตกต่างกันหลายครับ อันที่พ่นน้ำหมักขี้หมูนี่ก็งามครับพี่น้องเอ้ย อันนี้คือบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาหน้าบ่าววุฒิเด้อครับ ที่บ่าววุฒิหมักขี้หมูทดลองเบิ่งปีนี้ <coughs> ว่าพ่นใส่ข้าวนี่ ได้ผลอีหลีครับพี่น้องเอ้ยแต่ก่อนได้ยินแต่เขาเจ้าเว้า ก็เลยมาทดสอบ ทดลองเบิ่งเองครับ ก็ได้ผลอีหลีพี่น้องเอ้ยนี่ แต่ก่อนบ่าววุฒิแต่บ่ทันพ่นน้ำหมักขี้หมูนี่ครับ บ่ได้งามปานนี้เด้อครับพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนเนี่ย หลังจาก พ่นน้ำหมักขี้หมูมาแล้วก็ ดูดีครับพี่น้องงามครับเขียวครับ เขียวจนใบดำครับพี่น้องเอ้ย ขอบคุณพี่น้องเด้อครับผมที่เข้ามารับชมมาให้กำลังใจช่องบ่าววุฒิครับ ขอบคุณทุกๆท่านทุกๆคนครับผม คลิปนี้ของบ่าววุฒิก็ เอาสูตรเคล็ดไม่ลับครับ น้ำหมักขี้หมูเอามาพ่นใส่ข้าวครับพี่น้องเอ้ย พ่นใส่ผักใส่หญ้าก็ได้พี่น้องเอ้ยงามครับ ข้าวจีงามผักจีงาม ต้นไม้ก็จีงามครับพี่น้องเอ้ย เอาไปทดลองเด้อครับผมพี่น้อง ความแตกต่างกันมันแตกต่างแฮงครับพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนบ่าววุฒิบ่เคยพ่นจักเทื่อ ได้ยินเขาเจ้าเว้า <coughs> บ่าววุฒิก็เลยมาหมักขี้หมูทดลองเบิ่งคือเขาเจ้าเว้าครับพี่น้องเอ้ย ก็งามคือเพิ่นว่าอีหลีอยู่ เอามาพ่นช่วงยามเช้าครับ ตี 5 ฮอด 7 โมง หรือว่าพ่นยามแลงก็ได้ครับ ช่วง 18 นาฬิกาครับผมพี่น้อง ช่วงแดดอ่อนๆ ครับ สามารถพ่นได้อีกครับ แล้วก็พ่นแบบบ่จำกัดครับพี่น้องเอ้ย อาทิตย์หนึ่งเราจะพ่นสองเทื่อสามเทื่อก็ได้ครับ แต่บ่าววุฒิเลือกอาทิตย์ละเทื่อครับผมพี่น้องเอ้ย ที่พ่นใส่ข้าวนี่ น้ำหมักขี้หมูครับ สูตรนี้บ่าววุฒิเอามาฝากพี่ฝากน้องทุกคนครับ น้ำหมักขี้หมูเอามาพ่นใส่ข้าวครับ งามครับ อันนี้บ่าววุฒิทดลองเบิ่งบ่ได้หลายแปลงครับ บ่ได้หลายไฮ่ครับนี่ สองไฮ่สามไฮ่น้อยๆ เด้อครับพี่น้องเอ้ย เอาไปทดลองเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย รับรองได้ผลครับ <coughs> พ่นใส่หยังก็ได้ครับพี่น้องเอ้ย ความแตกต่างระหว่างไฮ่นี้กับไฮ่นั่นครับ แล้วก็ไฮ่ตรงข้ามครับพี่น้องเอ้ย มันสิแตกต่างกันแฮงครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับผมพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมทุกๆ ท่าน ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ